นะฮะเป็นการยกย่องแชดวิกบอสแมนที่สวยงามนะครับผมนี่เขาบอกงี้นะ คือประทับใจอะตาตึงผมว่า ตาตึงประทับใจนะครับผม <laughs> นะครับ ลดลงมาหน่อยนะความไฮต่างๆลดลงมานะครับผมดีแหละคือคงจะล้ำลึกอ่ะพวกแชดวิกบอสแมนนะครับผมไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปนะเท่าที่ผมอ่าน คำวิจารณ์แบบสั้นๆนะครับผมแต่ว่า มันจะเป็นสั้นๆนะครับผมมันจะไม่ค่อยมีแบบยาวๆอะไรอย่างนี้หรอกมันยังไม่ปล่อยออกมาไอตัวเต็มตัวยาวอ่ะอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆเป็นแค่น้ำจิ้ม คนที่สองนะ ที่ดุเดือดและทรงพลังที่สุดของมาเวลนะครับผม องค์ประกอบทั้งหมดตั้งแต่การแสดงมาจนถึงงานฝีมืออันนี้นะ คือผมมองว่านะหนังมันทรงพลังนะครับผม อาจจะเทียบเท่าพวกนี้เลยฮะ Spider-Man No Way Home อ่ะไม่แน่นะครับ เทียบเท่าอย่างนั้นเลย เรื่องเนี้ยเทียบเป็นหนังปลายปีด้วยสิ้นปี นะครับ เกี่ยวกับโบนัสอะไรด้วยของผู้ถือหุ้นต่างๆอ่ะถ้าเกิดอ่ะปลายปีอ่ะทำผลงานได้ดีอ่ะ มันก็จะมีผลตอบแทนอ่ะที่คุ้มค่าหุ้นก็ขึ้นเลยเงี้ยนะครับผมช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่ หนังต้องเจ๋ง ทำเม็ดเงินให้กับผู้ถือหุ้นของดิสนีย์แล้วก็มาลงทุนไง หุ้นขึ้นมาลงทุนเลยเงี้ยน่าลงทุนนะครับผมว่านะอย่างปีที่แล้วน่ะ No Way Home ไง 1,500 ล้านเหรียญนะฮะ No Way Home เนี่ยไอ้เรื่องนี้ แน่นอนครับผมว่าถึงพันล้านแน่ แต่จะไม่รู้พันล้านเท่าไหร่นะครับผมแค่นั้นแหละฮะถึงชัวร์ฮะภาค2แล้วก็ ไอ้แฟนๆเนี่ยเชดวิกบอสแมนเขาตายไงแล้วทางดิสนีย์มาเวลเนี่ย จะต้องเล่าหนังเรื่องนี้แบบไหน ตรงเนี้ยแฟนๆเขาจับตาจับจ้องอยู่นะครับผม น่าสนใจมากเลย พันล้านไปฮะแต่ไม่รู้พันเท่าไหร่นะครับผม TSR นะอันนี้เชื่อถือได้นะ องค์ประกอบดีด้วยครับบอกว่าตั้งแต่การแสดงมาจนถึงงานฝีมือพวกองค์ประกอบศิลป์พวกนี้แหละฮะ ทรงพลังเลยด้วย นะครับ TSR ต่อมานะ The Work นะครับผม แน่นอนว่าเป็นหนังสือเป็นหนังจากหนังสือการ์ตูน การบอกเล่าเรื่องราวที่ใกล้ชิดและจริงใจนะครับผม service มั่งสาย service แฟนๆ comic ได้ระดับหนึ่งนะฮะ โอเคแหละผมว่าดูดีนะคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมาเนี่ย ที่ผมหยิบมาเนี่ยมันไม่มีในแง่ลบเลยนะน้อยเลยฮะเรื่อง Black Panther อ่ะ คือเหมือนกับช่วงไอ้อันเนี้ยไอ้ Black Adam อ่ะไอ้คนที่เข้าไปดูรอบ world premiere นะ ส่วนใหญ่ก็ออกมาแบบเชิดชูอะไรกันนะครับผมเชิดชูกันแง่บวก นะต่อมาคนที่สี่นะ โอเรนโด มาโดนาโดนะครับผม วุฒิภาวะและความจริงจังที่ไม่ค่อยมีใครเห็น ใน MCU นะครับผมมีความจริงจังนะเรื่องนี้ แบบ DC อะไรอย่างเงี้ยอ่านมาใส่มีความจริงจัง จริงจังเข้มข้นไงเคร่งเครียดนะครับผม นะ ไม่ได้แบบเบาสมองหรือว่าดู กลวงๆอันนี้เข้มข้นจริงจัง ดูเลียวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทางโอเรนโด มอโดนาโดนะ เขาให้ความเห็นอย่างนี้ หนังเรื่องนี้นะครับคู่ควรกับชื่อหนังของมันนะครับผมโคไลเดอร์นะ คู่ควรนะ Wakanda Forever ก็คือเพื่อวากันดานะครับผม วากันดาจงเจริญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือฮึกเหิมอ่ะ ปลุกใจฮึกเหิมต่างๆนะ คู่ควรกับมันนะครับผม น่าสนใจ <laughs> ฮึกเหิมนะฮะ ไปออกรบไง นะครับผม Wakanda Forever ฮะแล้วก็วิ่งใส่เลยวิ่งใส่ศัตรูนะครับผมประมาณนั้นนะผมว่า ดานี่เฟอร์นันเดสนะฮะ หนังมีหลายอารมณ์มากหลายอารมณ์ในความหมายอย่างนี้ก็มีอารมณ์รักโลภโกรธหลง นะรักโลภโกรธหลงสี่อย่างมีครบสตีเฟนวิลทรอปนะครับผมโคไรเดอร์ เมื่อเดินออกจากรอบปฐมทัศน์โลกนะฮะต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมนะครับผม ดี พอใจกันนะฮะพึงพอใจกันส่วนใหญ่นะครับผม ต่อมา หนังให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่าภาพนะครับ The Raft นะครับผม นะให้ความสำคัญมากกว่าภาพ ปูอ่ะฮะปูเรื่อง ให้ความรู้สึกต่างๆค่อนข้างดีมีการปูมาเรื่อยๆนะครับผม คนดูก็จะซึมซับอินไป นะกับความรู้สึกแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องนะของไรอันคูเกอร์นะผู้กำกับ แง่บวกนะฮะ The Warp อันนี้สุดท้ายนะครับผม เทสซาสมิธมาม่ากิกกี้นะครับผม เทสซาสมิธอันนี้ยาวหน่อยนะ BlackPanther Wakanda Forever เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนหนังสงคราม หนังสงครามก็อาจจะมองว่าอควาแมนนะครับผมหนังสงครามช่วงท้ายๆมันทั้งสะเทือนอารมณ์ หนักหน่วงเข้มข้นและมหัศจรรย์จริงๆนะเหมือนกับคนที่พูดก่อนหน้านี้นะฮะ ที่เขาบอกว่ามีความจริงจังนะครับแล้วก็เข้มข้น และมหัศจรรย์เนมอร์เนี่ยเป็นตัวร้ายที่เหลือเชื่อและทรงพลังร้ายกาจนะฮะ นามอร์เนี่ย ออกมาดีตัวร้ายที่ดีมากเลย และก็ให้เกียรติกับเชดวิกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับผม เอาโอ้สุดยอดนะ ทุนสร้าง200 ล้านเหรียญแน่เลยเรื่องนี้ ไม่ต่ำกว่านั้นละ แล้วก็มันเป็นภาค2นะครับผม BlackPanther เนี่ยคือเว้นมานานด้วยฮะ5 ปี เว้นจากภาคแรกถึง5 ปีเต็มเลยนะฮะ BlackPanther ต้องยิ่งใหญ่ ถ้าเกิดแชดวิกไม่ตายเนี่ยไม่ถึงนะฮะจริงๆแล้วอะ มันจะเว้น5 ปีหรอก มันต้องเขียนบทใหม่ด้วยนะฮะต้องปั้นบทใหม่พอแชดวิกตายไปต้องแก้ไขต่างๆ ถ้าไม่หนังอ่ะต้องเลื่อนไปนะฮะ มาฉายปีนี้ติดโควิดด้วย ประมาณนี้ BlackPanther เข้า10นะฮะอีก2 สัปดาห์ดูกันได้นะฮะเข้าทุกระบบแหละฟอร์มยักษ์แล้วก็ Black Adam เนี่ยที่เข้าอยู่ตอนเนี้ย มันจะมีคู่แข่งนะครับผม ที่จะเข้ามาฟาดฟันละ ผมมองว่า Black Adam อ่ะ มันคงทำเงินได้ไม่เยอะเพราะมันเข้าถี่ติดกันนะจริงๆถือว่าติดนะครับผมติดกันเลย ห่างกันแค่3 สัปดาห์เองฮะ3 สัปดาห์เอง ไม่ใช่แบบว่าห่าง2 เดือนอย่างเงี้ยไม่ใช่ไงถ้าเกิด2 เดือนเนี่ยมันเก็บต่อได้แต่เนี้ย อีก10 กว่าวันอันนี้ก็เข้าละพอ BlackPanther เข้าเสร็จอ่ะมันก็จะมากิน โรงหนังแล้วก็รายได้ของ Black Adam จะหายไปนะครับผม เข้าติดกัน ต้องสู้กันอะไรเงี้ยคือโปรแกรมมันแน่นนะหนังฮีโร่มันเยอะมากนะทั้ง2ค่าย มันก็ทำได้แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็มีอีกฮะต้นปีอ่ะของทั้ง DC Marvel ก็มาอีกใช่ไหมฮะ มันก็ปรับโปรแกรมกัน จนได้เท่านี้แล้วฮะดีที่สุดแล้ว จริงๆไม่ได้อยากจะมาชนกันหรอกแต่ได้เท่านี้ นั่นแหละครับ ต้องทำใจไป ทีนี้ฮะ สัปดาห์หน้านะครับผมวันพฤหัสเนี่ย มันจะมีหนังอะไรบ้างนะครับผม ดูก่อนนะฮะ
Artlist.io.
มันจะมีหนังเกาหลีกับอันนี้ Triangle of Sadness นะครับผม นะครับคืองี้ฮะ Triangle of Sadness เนี่ยผมไม่มีเวลาได้ไปดูสักทีจริงๆอ่ะผมจะดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะแต่เมื่อวานติดธุระนะฮะไปสังสรรค์กันอยู่ <laughs> เมื่อคืนจริงๆผมจะดูเมื่อคืน วันศุกร์ ติดธุระไปสังสรรค์อยู่ฮะก็เลยไม่ได้ดูแล้ววันนี้ไม่ได้ดูไงต้องมาจัดไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็เอาวิดีโออะไรไปอีกเดี๋ยว
Artlist.io.
ก็เลยพรุ่งนี้อ่ะชัวร์ละ Triangle of Sadness พรุ่งนี้ผมจะดู 2 ทุ่มเป็นรอบ Sneak Preview นะครับผม